อ่าเหมียวเล็กหิงแดด อ่าฉลาดเลย มันหิงแดด หิงแดดให้ลูก อบอุ่นอบอุ่น อืม อ่า <laughs> หลายหลาย ปีนี้ไม่หนาวเท่าไหร่นะลูกนะฮะ ไม่ได้สั่นวอกวอกวอกนะ อ่าปีก่อนนี่หนาวนะลูกนะสั่นวอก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 นะ ปีนี้ไม่หนาว อืมปีนี้อบอุ่นเนาะ ปีนี้อบอุ่น หิงแดด แดดเช้าเช้า ช่วยเผาผลาญ พลังงานร่างกาย ให้อบอุ่น มีพลัง เป็นวิตามินดีด้วยนะ ฆ่าเชื้อโควิดได้ด้วยนะเจ้าเหมียวเล็กรู้ไหม อืม อ๋อหลายหลาย อ่ะหิงแดดลูกหิง หนาวไหม ไม่หนาวเนาะอุ่นแล้วเนาะ อุ่นแล้วเนาะเออดี นะนั่งฮะนะ นั่งหิงแดดนะ หิงแดด รับไออุ่น รับไออุ่น <laughs> จับหน่อยจับหน่อย ดื้อดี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  บ้าเขาจับบ่ได้ มาดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวนั่งลง นั่งลงดีดี <laughs> ดูอะไร ดูอะไรจะพูดอะไรให้เขาฟัง เออเออไม่กวนไม่กวนนะนั่งลงนั่งเถอะนั่งเถอะนั่งเถอะไม่กวน ไม่กวนไม่กวน นั่งเถอะนั่งเถอะ ทิ้งแดดเหรอเขามากวนเหรอ เขามากวนใจเหรอ